คุณคะ เมื่อพูดถึงอุปกรณ์การเสริมสวยแต่งเติมความหล่อเพื่อออกแบบทรงผม ต้องบอกเลยนะคะว่าอุปกรณ์หลักๆ คงจะต้องยกให้กับกรรไกรและใบมีดโกน แต่เมื่อมินิเดินเข้ามาในร้านเสริมสวยที่นี่ถึงกับต้องตกใจนะคะ เมื่อเห็นอุปกรณ์วางอยู่ อย่าบอกนะคะว่า อุปกรณ์เหล่านี้จะเสริมความสวยได้ และไม่นานนะคะ พี่ณัชชาเจ้าของร้านก็บรรเลงนำอุปกรณ์ต่างๆ ที่จัดวางอยู่มาโชว์ลีลาตัดผมอย่างหวาดเสียว จริงเหรอคะคุณพี่ณัชชาคะไม่น่าเชื่อนะคะว่ามันจะตัดได้ เพราะดูอุปกรณ์แต่ละอย่างสิคะ มีทั้งเคี่ยวเกี่ยวข้าว โอ้โห ดูแล้วก็ต้องบอกว่าลุ้นไปกับนางแบบนะคะ หรือต่อมาจะมีทั้งเลื่อย ส้อม โอ้โห คุณขาเรียกว่าไอเดียของพี่เขานั้นได้ใจไวโจไปเต็มๆเลยทีเดียวค่ะ เราตอนแรกเนี่ยเรารู้สึกไหมคะว่าเฮ้ยมันจะทำได้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเราไปเห็นหรืออะไรยังไงอะคะ
ค่ะ ก็ ก็เห็น อ่า ช่างผมคนอื่น ๆ ที่ ที่เขามีอุปกรณ์แปลก ๆ มาตัดผม ก็อยาก อยากลองเอามาทำดูบ้าง
ความยากง่ายของการตัดเอาอุปกรณ์พวกนี้มาตัดกับตัดธรรมดาเนี่ยค่ะ กับการใช้กรรไกรเนี่ยมันต่างกันไหมคะ
ก็ต่างนะ เพราะว่า อันเนี้ยที่เราเอามาใช้เนี่ยไม่ใช่อุปกรณ์โดยตรง ก็ เอ่อ ก็ต้องปรับนิดหนึ่ง
อืมอย่างอย่างเคียวนี้ นี่ก็คือเราก็คืออาจจะใช้
ใช่มีใบมีด
อันนี้เข้ามาใบมีดเข้ามาผสมตัด แต่ก็แอบเสียวอยู่นะ <laughs> เสียวไหม
เสียว
เสียว <laughs> เหลือเชื่อไหมว่าอุปกรณ์เหล่านี้จะมาทำได้
ไม่เหลือเชื่อ
ไม่เหลือเชื่อ
เอ้ยมันไม่น่าเชื่อ
มันไม่น่าเชื่อ แล้วเราคือแต่ว่าเราก็ใช้ทั่วไป แล้วอุปกรณ์มีหลายอย่างมาก ถ้าจะสังเกตให้ดีตรงนี้ มีทั้งแต่ละอย่าง คือเราก็เอามา adapt ตาม ตามเราต้องดูลักษณะนะคะ เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยมันจะมีการนำใบมีดมาใช้ไม่ตรงกัน
ค่ะ ใช่ ก็ต้องดูว่าตำแหน่งตรงไหนที่ ที่เราจะใช้สอย แล้วก็จะ จะติดใบมีดตรงนั้น
ไม่เพียงเฉพาะอุปกรณ์ต่างๆ ที่ทางร้านได้นำมาเสริมให้เสียวก่อนสวยต้องบอกค่ะว่าชุดที่พี่ณัชชาใส่นั้นก็ดูแล้วเท่และเสียวไม่เบานะคะ ทั้งนี้พี่ณัชชาระบุกับทีมข่าวเพิ่มว่าจริงๆแล้วหลักสำคัญที่ทำให้ได้เสียวก่อนสวยนั้นไม่ต้องค้างคาใจค่ะ เพราะทางร้านได้นำใบมีดโกนมาติดไว้กับอุปกรณ์ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับลูกค้าและดึงดูดความสนใจ แต่งานนี้มินิใจไม่กล้าพอจึงขอเพียงแค่เสริมสวยเบาๆพอค่ะ กมลวรรณโกวิทวงศาข่าวจริงสปริงนิวรายงาน
เหลือเชื่อ